ดีครับ วันที่หก กันยา วันเกิดซอแล้วเราจะจัดไอ้เปิดคาเฟ่เป็นทางการด้วย
เป็น opening ไปเลย
ใช่มีลูกค้าจองหรือยังที่พัก
หกมีแต่แฟนคลับส่วนใหญ่
ครับ หกกันยายังมีห้องว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีครับ
ยังมีห้องว่างอยู่นะครับวันที่หกกันยาครับผม เปิดวงเลยยี่สิบเจ็ดกันยา
เต็ม
เต็มแล้วเปิดวงเต็มแล้ว
เสร็จแล้ว กันยา
เมื่อวานก่อนมีลูก
กันยาตอนนี้ว่างทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่
อ๋อ
family ก็ว่าง
หกกันยาตอนนี้ว่างทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่นะครับจะมีคอนเสิร์ต อ่าเวียงนฤมลนะครับแล้วก็เป็นวันเกิดแอนอรดีพร้อมเราก็จะจัดเหมือน เบียร์พร้อมพงษ์ปีที่แล้วนะฮะ ขายโต๊ะ
ยี่สิบเจ็ดเต็มแล้ว
ประเดิม ประเดิมห้องประชุมด้วยนะครับ ประเดิมห้องประชุมใหม่ด้วย คาเฟ่แต่ว่าห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่เนี่ยเราจะดำเนินการเปิดก่อนนะฮะน่าสิประมาณช่วง กลางเดือนหน้าก็เริ่มสิได้เปิดขายแล้วครับคาเฟ่ไอ้คาเฟ่ร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่แค่คาเฟ่อย่างเดียวนะฮะเราก็ยังยังจะมีเป็นแบบเป็นบาร์เป็น มีเครื่องดื่มมีอาหารนะฮะอาหารก็จะเป็นจานเล็กจานน้อย นะครับ ให้ทุกคนลองมาเช็คอินตอนนี้ก็มาได้แล้วนะแบบใคร ใครที่มาพักที่โรงแรมนะครับก็สามารถไปถ่ายรูปที่ ที่สวนได้แล้วนะฮะสวนก็เริ่มสวยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เมื่อวานก่อนมีลูกค้าบ่
แน่นแน่นสองสองสัปดาห์มานี้แน่นครับผม
เต็มสองสามวันมาแล้วนะ ส่วนมากจะมีจองหรือว่าเป็น walk in
Walk in ซะส่วนใหญ่ครับช่วงนี้
อ๋อครับ
คนแวะมาทำธุระ
ตั้งแต่มหาลัยเปิดนี่แม่นบ่
ใช่ครับผม
เห็นมีมีคนมาถามเหมือนถามอยากเปิดเป็นรายเดือนก็ยังปรึกษาพี่โออยู่ว่าเอ๊ะแบบชั้นบนเรา ตัดเป็นรายเดือนไหมแล้วเรา เขาบ่ต้องไปรับผิดชอบ
บอยก็ต้องคุยกับพี่โอ
<laughs> โอแล้วก็ว่าแบบมันมันห้องเราเต็มอยู่นะพี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เรากลัวเสียโอกาสตรงนี้
ก็จะมีอย่างน้องๆแบบว่ามารอเข้าหอหนึ่งอาทิตย์ก็มาเปิดหนึ่งอาทิตย์นอนรอเพื่อที่จะเข้าหอพัก
อืมครับ ครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปดูข้างหลังก่อน
ครับผม
สวัสดีครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะ อี พี หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าบาทวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกันยายนอ่ายี่สิบแปดมิถุนายนนี้นะครับ ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้อ่าที่จะได้เบิ่งไลฟ์สดเต็มๆทุกคนดูมุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยมากครับใครที่มาพักที่โรงแรมนะฮะผู้ใดมาพักโรงแรมก็สามารถแบบมาถ่ายรูปได้แล้วนะครับสวนก็ อาจสียังว่าเต็มร้อยแต่ว่ากับเปิดเปิดให้เขามาแบบถ่ายรูปถ่ายอย่างได้แล้ว มุมนี้งามแห้ง เข้ามาในโซนด้านหลังเนี่ยด้านหลังโรงแรมก็จะเป็นอีกอีก อีกอีกบรรยากาศหนึ่ง ที่ต่างจากชุมชนเลย ดอกไม้ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับโรงแรม The Boss Green Hotel มหาสารคามครับ ตรงนี้นะครับปกติ มันก็จะเป็นที่ว่างขยะแล้วก็ หมองตากผ้าของแม่พหันแต่ว่าเขาก็สิย้ายทุกอย่างไปไว้ด้านหลังหมดครับ ทุกคนครับ เห็นป่ะฮะ คือยังไม่เก็บงาน ยังบ่ทันได้เก็บงาน ผมมาไล่เอิญพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย แฟนคลับ เอ บี เขากุมครับร้อยเก้าบาท ไผขึ้นฮอดอ่า บรรยากาศไล่สดกลุ่มปิดแบบสมัยก่อน ในยุคโควิดช่วงนั้นนะครับ ก็สิเป็นประมาณนั้นเลย จอ แอล อี ดี ติดแล้วครับผม จอ แอล อี ดี ติดแล้วครับ เออเรามีจอ แอล อี ดี Standard ให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ปกติห้องประชุมจัดงานจัดเลี้ยงเนี่ย แถวนี้เขาก็สิบ่มีจอ แอล อี ดี บ่มีระบบเสียงหรือว่า อ่า บ่มีไฟแสงสีที่เป็น production ไอเพื่อ support ลูกค้านะ เวลามีการจัดงานต้องให้ organize หรือต้องจ้างต่างหากมาแต่เราคือมีครบจบที่นี่เลยนะฮะ จอ แอล อี ดี ขนาด สิบห้า ตารางเมตรนะฮะสามคูณห้าตารางเมตรครับผม ต่อไปผมสิมาเฮ็ดไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะอาสิพาคุณแอนอรดีหรือพาทีมงานมา folk song มาไลฟ์สดมาอะคูสติกมาลองเพลงแบบอยู่ในบรรยากาศของสวนหรือว่าห้องประชุมหม่องนี้นะฮะก็กำลังบิ้วครับ มื้อนี้วันอาทิตย์สงสัยเพิ่นบ่เฮ็ดงาน มื้อนี้งานงานดิวบ่ครับสร้าง สร้างทีมงานดิวบ่ครับ มื้อมื้อนี้เฮ็ดงานปกติแม่นบ่ ครับ นี่ก็มีไฟนะฮะมีไฟเคลียร์ไฟเคลียร์แล้วก็มีเวทีให้พร้อม เวทีจะเป็นเวทีประกอบนะฮะสามารถแบบเอาเวทีก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับมันสิได้จัดงานแบบอเนกประสงค์ จัดงานในหลายรูปแบบกว่านะครับก็เลยเฮ็ดแบบประกอบถ้าสมมติว่าเราทำตายตัวเหมือนหอประชุมโรงเรียนมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง นะครับ อันนี้ ครับครับผมกดลิงก์กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวห้องแรกเพราะท่านได้ กำลังกำลังบิ้วครับกำลังบิ้วทำ top แต่งหน้า สำหรับรับลูกค้าจัดงานจัดเลี้ยงเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือแขกนี่เสียเจ้าภาพมีห้องรับรองครับ มีห้องรับรอง นี่นะฮะ มีห้องรับรองครับ ช่างทีมงาน built-in ตรงนี้คือก็เนียบเหมือนกันกับ กับบ้าน บ้านเจติยาเลยนะครับ แต่จะเป็นคนละทีมคนละบริษัทแต่บริษัทนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะฮะให้คำปรึกษาได้ดีแล้วก็ งบประมาณชัดเจนไม่บานปลาย นะครับแล้วก็ลดแลกแจกแถมราคาคือดีมากครับ ราคาคือดีมากใครกำลังมองหา ช่าง built-in นะครับผมมีแนะนำนะไม่ได้มีค่านายหน้าค่าอะไรคือผมแนะนำผมเนี่ยเป็นคนที่ก่อสร้างมาตั้งแต่อายุสิบแปด มีบ้านหลังแรกตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะฮะแล้วก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ตลอดก็เจ็บมาเยอะครับกับการก่อสร้างแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าได้ช่างที่มี ที่มีความรับผิดชอบสูงผู้รับเหมาที่ มีความ ชัดเจนในการทำงานนะครับทั้งงานบิวงานก่อสร้าง ผู้ใดกำลังมองหากันแนะนำได้ด้วยครับ อันนี้จะเป็นห้องห้องเก็บของครับอาจจะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้แล้วก็อุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะฮะก็จะเก็บห้องนี้น่าสิล็อก สงสัยมันล็อกใหม่ห้องนี้กว้างสามห้อง สามห้องโละใส่กัน นี่ครับงานบิวกำลังเข้า อันงานบิวนี่มันจะไม่ได้เป็นสีเขียวเลยครับมันจะเป็นมันจะเป็นสีขาวแต่อันนี้มันคือมันเป็นไม้ ไม้ไม้งาน built-in ที่เขาอ่า เป็นเป็นซับที่เขามาติดตั้งไว้ก่อนให้สมีข้างนอก อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำชายครับมีโถฉี่ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำห้องประชุมครับห้องน้ำชายฝั่งห้องน้ำชาย ฝั่งห้องน้ำชาย ครับ ก็ก็จะมี อ่างล้างหน้าแค่สองอ่างเพราะว่าเราต้องเผื่อพื้นที่ตรง โถฉี่นะครับห้องผู้ชาย อันนี้ห้องผู้หญิงครับ ห้องน้ำก็น่าจะเพียงพอ ห้องผู้หญิงก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้องห้าห้องนะครับ มีอ่างล้างหน้า กระจก ไกลแล้วครับ โอ้ยบึงงานสวนพี่น้อง ผมผม รับเหมา อ่า อันนี้คือบอกตรงๆราคาจัดสวนเนี่ย ทั้งงานปูนปั้นงานสถาปัตย์งานโครงเหล็กงานพื้นงานต้นไม้นะครับ ทั่วโรงแรมเลย สามล้านห้าตอนมือเฮ็ดสัญญาน่ะ ตอนมือเฮ็ดสัญญาน่ะผมยังมีความรู้สึกว่าป๊าด เขาต้องมาลงทุนจัดสวนขนาดนี้บ่ สามล้านสี่ล้าน แบบ มัน มันต้องขนาดนี้บ่แล้วมัน ก็คิดหลาย คิดว่าตัวเองลงทุนสูงแต่พอเห็นพี่ๆเขาทำงานจริงๆพองานมันออกมาจริงๆผมบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่ามันบ่ได้มีแค่อาการเอาต้นไม้มาปลูกเนาะ ต้นขนาดต้นอะไรนะ ต้น เอียงก็มะกอกโอลีฟสองต้นเนี่ยก็สองแสนกว่าบาทแล้ว นะครับมะกอกโอลีฟสองแสนกว่าบาทแล้ว เราพาไปดูสวนครับ นี่ สวัสดีครับ กว้างบ่ ทริปจันทบุรีอาจจะไม่ได้จริงจังมากมายนะครับอาจจะแบบถ่ายเวลาที่สะดวกนะ คือไลฟ์สดจริงๆแล้วคือวันที่ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับแต่ว่าไปจันทบุรีเนี่ยกสิมีเวลาทำกิจกรรมเนาะ เวลาที่ทำกิจกรรมก็ จะถ่ายคลิปแล้วก็จะไลฟ์ลงในกลุ่ม ในกลุ่มนี้แหละกลุ่ม อี พี หนึ่งนี่แหละกลุ่มกลุ่มที่เรากำลังเปิดเนี่ย ตามลิงก์ที่ปักหมุดแต่ว่าเวลาส่วนคือเราอาจจะไม่ได้ให้ ได้เห็นแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเพราะนั้นเป็นกิจกรรมภายในที่พา ทีมงานไปพักผ่อน เป็นเทื่อแรกตั้งแต่ตั้งวงมาสำหรับวงแอนนะครับ ถือว่าเป็นการไปไปเลี้ยงขอบคุณนั่นแหละครับ แต่ว่าแม่ป่าเตรียมชุดว่ายน้ำไปนำกันเด้อ สวัสดีครับ ครับเฮาเฮ็ดงานจักเดือนแล้วครับนี่ เด้อโอ้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะผมคิดว่าแม่นนั่นสิเอาต้นไม้มาปลูกเอาปลูกเอาปลูกเอาล้นบ่แม่น แต่ผมยังบอกให้แฟนคลับฟังเลยว่าตอนแรกตอนเซ็นสัญญาจ้างผมคิดว่าป้าต้องต้องมาลงทุนจัดสวนขนาดนี้บ่จังซี่นะครับผมคิดว่ามันแพงนะแต่พอมาเห็นแบบ เห็นงานแล้วมันโคตรคุ้มเลยพี่น้อง <laughs> โคตรคุ้มเลยครับอันนี้ก็งานจัดสวนนี้ก็คือรวมพวก งานสถาปัตย์โครงเหล็กรูปปูนปั้นอะไรต่างๆ พวกงานปูนปั้นเขาจะมาส่งเขาเดือนใดครับ ยี่สิบเจ็ด ร้านร้านก็อยู่ขอนแก่นนะครับร้านต้นไม้นี้อยู่ขอนแก่นใครแบบต้องการที่จะจัดสวนงานเล็กงานน้อยงานใหญ่ ติดต่อผมได้เลยนะผมแนะนำเลยนะครับผมผม อ่ามั่นใจที่จะแนะนำ ผู้รับเหมาว่าสิเป็นงานก่อสร้างงานบิวอินหรืองานสวน ทีมนี่คือแบบดีสุดเท่าที่ผมทำก่อสร้างมาร่วมยี่สิบปีที่ผม มีการก่อสร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ตลอดนี่ ต้นไม้เริ่มออกดอกแล้วช่วงนี้ฝนหมู่บ้านฝนตกอยู่แม่นบ่ครับ พี่น้องมาถ่ายรูปได้เลยเด้อ ที่สวนให้ถ่ายรูปได้ยังน้องบอย แม่จะไปพักวันที่ยี่สิบเก้า มาได้แล้วครับแม่แต่มันก็อาจจะมีแบบบางมุมที่เขาก่อสร้างอยู่แต่ก็เข้ามาได้ครับเดินมาข้างหลัง นะฮะ คาเฟ่ตอนนี้ก็เหลือแต่เก็บสีครับ เหลือแต่เก็บสีร้านอาหารนะครับเราจะอยู่ตรงนี้ ก็ยังแต่เก็บสีแล้วก็งานครัวก็น่าสิลง อ่า อาทิตย์หน้านะครับแอร์เขาติดแล้วเรียบร้อยก็เหลือแต่งานครัว อุปกรณ์ครัว นะครับ เคาน์เตอร์บักใหญ่ เคาน์เตอร์ใหญ่แห้ง นะฮะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก มีมุมให้ถ่ายรูปหลายแห้งครับ เช็คอินผู้ใด มาสารคามแต่ว่าบ่ได้มาเดอะบอสกรีนเนี่ยถือว่ามาบ่ฮอด <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นมุม ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับที่เราจะเดินมาที่สวนข้างนอก ตรงนี้จะเป็นโซนของร้านอาหารนะครับแล้วก็คาเฟ่ในภาค ข้างนอกนะฮะที่อยู่ข้างนอกจะมีโต๊ะอาหารจัดวางเป็น ธีมเป็นโซนสามารถเหมาจัดเลี้ยงได้ครับ ที่จอดรถเราเพียงพอครับจอดรถได้เป็นร้อยๆคันครับ มองจอดรถได้เป็นร้อยๆคันครับผม ฝากพี่ๆแม่ๆนะฮะที่ทำงานราชการหรือว่าหน่วยงานสถาบันองค์กรอย่างต่างๆนะฮะ หากมีงานจัดเลี้ยงงาน สัมมนาประชุมสัมมนานะครับหรือแม้กระทั่งงานแต่งงานมงคลต่างๆนะครับ โรงแรมเดอะบอลกรีนพร้อมนะฮะคิดว่าแบบพัฒนาทุกๆระบบมีศักยภาพรองรับความการเติบโตของเมืองมหาสารคามโดยเฉพาะมมสใหม่ตอนนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคามมีบุคลากรร่วมถึงนิสิตนะฮะ ตั้งแต่ปีหนึ่งจนฮอดปริญญาเอกนะครับร่วมเกือบหกร้อยชีวิตนะครับเอ้ยร่วมร่วมหกหมื่นกว่าหกหมื่นราย นะครับที่อยู่ในเขตชุมชนมมสตอนนี้ก็กำลังขยายโตมีนักลงทุนมาพัฒนาที่ดินอสังหาบ่ว่าจะเป็นสร้างหอพักหรือเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรรขายหรือเฮ็ดอาคารพาณิชย์หรืออิหยังต่างๆนี่ก็หลายครับกำลังมองมาที่จังหวัดมหาสารคามก็อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ห่างจากตัวเมืองมหาสารคามประมาณสิบ สิบหลักนะฮะสิบกิโลแต่จากขอนแก่นมาก็ประมาณสี่สิบ กิโล นะฮะประมาณสี่สิบกิโลถ้ามาจากขอนแก่นเนี่ยโรงแรมเฮาสิอยู่ก่อนถึงมหาสารคามนะฮะแต่ว่าขันมาจากฝั่งร้อยเอ็ดนะฮะต้องเข้าตัวจังหวัดสารคามก่อนนะฮะโรงแรมเฮาสิอยู่อยู่มมสนะครับพิมพ์ใน Google หา search หาคำว่าโรงแรม The Boss Green Hotel นะฮะต่อไปก็สิมีห้องประชุมแล้วก็คาเฟ่พร้อมนะครับเพื่อรองรับ การเติบโตนะครับอยู่ในทำเลศักยภาพนะครับ ที่จริง หมู่พวกเพื่อนฝูงที่เฮ็ดโรงแรมนี่ก็หลายเลยครับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนก็แบบ ตอนแรกที่ก่อนที่ตัดสินใจ สวัสดีครับผม ครับ ก่อนผมที่สิตัดสินใจเฮ็ดโรงแรมอยู่บ้านอยู่สารคามตั้งแต่ที่แรกนี่ฮะ ก็มีหมู่แนะนำว่าเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดอ่าอยู่เมืองท่องเที่ยวเมืองใหญ่โอกาสที่เฮาสิได้รับลูกค้าหรือธุรกิจมันสิประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็สูงกว่าแต่ผมคิดว่าผม อยากพัฒนาบ้านเกิดไหมครับผมอยากให้บ้านผมมี ผมก็เลยว่า ลองเมืองจักตั้งเพราะว่ามันก็บ่ได้บ่ได้มีผู้ใดนะครับโรงแรมก็บ่ได้มีตัวเลือกหลายบ่ได้มีคู่แข่งหลาย แล้วก็มันชุมชนมันก็เติบโตอยู่ทุกๆปีค่อนข้างเร็วพร้อมเพราะว่ามหาลัยเพิ่นเพิ่นรับนักศึกษาหลายทุกปีนะครับ ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ ฮอดปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็ ห้าหมื่นหกหมื่นคนหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้เพราะแต่นักศึกษานิสิตนักศึกษาหลายก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ ทางวิชาการมีครูอาจารย์หลายขึ้นแม่นบ่ครับ ครูอาจารย์แล้วก็ต้องมีชุมชนที่มันขยายขึ้นก็ต้องมีร้านค้าร้านขายมีอีหยังต่างๆที่มันเป็นองค์ประกอบของของสังคมนี่ครับเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นเป็นเป็นทอดทอดเป็นห่วงโซ่กันออกไปผมก็เลยคิดว่าบ้านเฮานี่ล่ะมันมันน่าสนใจที่สุดแล้วแล้วมันก็อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาพร้อม นะฮะบ่ว่าสิเป็นการประสานงานต่างๆทางด้านราชการหรืออีหยังต่างๆเฮาก็ คนก็รู้จักคนในพื้นที่ก็รู้จักกันนับถือกันมีญาติพี่น้องเป็นเป็นพื้นฐานจังซี่ไหมครับ เนี่ยการเฮ็ดเอกสารโรงแรมเนี่ยเฮ็ดอ่าจดทะเบียน อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ล่ะ ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม บ่ได้เป็นเรื่องง่ายเด้ครับ เฮาต้องเฮ็ดให้ถูกต้องเพราะว่า มันมันจังสิสามารถแบบ รัดกุมเราทุกอย่าง save เราทุกอย่างต้องถูกต้องตามตามกฎหมายนะฮะกับเปิดกับเปิดโรงแรมมาก่อนแล้วก็มาดำเนินเรื่องก็ได้รับคำปรึกษาจากทางฝ่ายปกครอง ของอำเภอกันทรวิชัยนะครับแล้วก็ทางจังหวัดเป็นอย่างดีนะครับเขาก็เฮ็ดดำเนินเรื่องเหตุ ใบประกอบการโรงแรมประเภทหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เสร็จสมบูรณ์ก็เป็นโรงแรมที่ถูกต้องนะครับเวลา ลูกค้าที่เป็นในกลุ่มเซลล์กลุ่มพนักงานบริษัทข้าราชการที่สามารถเบิกได้ก็สามารถมาเบิกได้ทันทีนะครับเพราะว่าเขา คือเราเปิดบริษัทอยู่แล้วนะครับแล้วก็โรงแรมกับ เป็นสามารถเบิกได้ทันทีเลยนะครับสำหรับหน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานราชการหรือ บริษัทต่างๆที่ที่มีค่าเดินทางค่าที่พักให้พนักงานเวลามามา เหตุงานต่างจังหวัดนอกพื้นที่อย่างประมาณนี้ครับ ผมก็อยากมาพัฒนาบ้านเกิดก็เลยมาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ คนงานก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละครับแต่ว่าเขาก็มีการสอบ ในอนาคตจะเจริญขึ้นไปอีกแต่ผมแต่ผมก็จะขายนะครับทุกคนขายที่ดินผมมีที่ดินอยู่หลายแปลงกระสะสมไว้ตั้งแต่ตั้งแต่หลายปีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้คือผมเต็มที่ก็โรงแรมแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็เฮ็ดตรงนี้ไปรองรับเนาะหลังจากที่อายุหลายมากงานคอนเสิร์ตมันก็อาจสิเบาบางลง ผมก็คิดว่าผมดูแลได้พอดีกับแห้งเจ้าของมี จังสิไหมครับโรงแรมมันก็น่าสิพอดีกับเฮาแล้วก็เลยคิดว่าสิบ่ได้ไปขยายเฮ็ดอย่างอื่นให้มันมากมายอีก ในวัยเกษียณห้าสิบหกสิบปีอ่ะ บางเทื่อการที่บอกว่าเฮ็ดอย่างอื่นรองรับไว้คันมันหลายเกินไปมันก็เป็นภาระคือเก่าสมมุติว่าสิไปเฮ็ดหอพักสิไปเฮ็ด ตึกเซาบ้านเซาอีหยังอีกจังซี้ แม่นอยู่ว่ามันบ่ได้ดูแลอีหยังมากมายแต่ว่าพอมันหลายอย่างน่ะ มันก็สิเป็นงานใหญ่ให้เฮาต้องรับผิดชอบในในช่วงช่วงนั้นซึ่งผมก็คิดว่าอายุหกสิบผมควรที่สิแบบว่า บ่ต้องใส่สมองหลายแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือลุยเต็มที่ ตอนนี้ก็คือลุยเต็มที่ได้อยู่ เป็นไงอาทชัยกว้างบ่ เออ มีจอให้พร้อมแต่ว่าก็สิมีแพ็กเกจให้ลูกค้าเลือกว่า เอาอีหยังแน่ เอาอีหยังแน่เอาเครื่องเสียงเอาไฟเอาอีหยังสิมันก็สิมีราคามีเรทราคาให้ลูกค้าเลือก
อันนี้เราต้องใช้เวทีกันไหม
แมนเวทีก็เป็นอลูมิเนียมประกอบ คือถ้า คืออย่างหน่อยไอคิดว่ามาอยู่หม่องเนี่ยบ่ต้องไปวิ่งหาอีกว่าต้องไปแล่นเซาเวทีต้องไปแล่นเซาจอ แอล อี ดี แล่นเซาเครื่องเสียงแล่นเซาโปรเจคเตอร์แล่นเซาไฟอย่างสิไหมครับ เวลาคนจัดงานเจ้าภาพหรือหน่วยงานต่างๆมาอยู่หม่องนี้คืออยากได้หยังคือมีครบเลย
ถ้ามีบริการแบบเต็มรูปแบบ
ปะเฮาบัน ไอ้ผมตัดสินใจสิเริ่มทยอยขายทีแล้วผู้ใด อยาก อยากมาเฮ็ดหอพักอยู่สารคามน่าสนใจอยู่เด้ครับ ไม่เฮ็ดหอพักเฮ็ดบ้านเซาผมมีที่ดินที่มันเป็นแบบ อยู่ในเขตสามารถก่อสร้างได้อะครับเขาเรียกพื้นที่ ในแต่ละเมืองเขาก็สิมีผังเมืองที่เพิ่นจัดไว้พื้นที่สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสิไหมครับจังพื้นที่สีเขียวสิมันก็สิสร้างอาคารมันก็สิมีข้อจำกัดในในแต่ละโซนมีกฎเกณฑ์ แตกต่างกันไป สวัสดีครับผม ครับครับผม